ไม่ brief แล้วก็ถามพี่ส้มว่าพี่ส้มอยากให้แบบไหนพี่ส้มบอกเอาตามเราเลยเอาแล้วแต่กรรมการเลยค่ะ
ถ้าเกิดคนนี้มงก็ได้ออกมอแดนมงด้วยไหมแม่
ได้ไหมล่ะ
ได้
<laughs> เอามาออกมอเลนมงด้วยค่ะ
เอาพูดถึงมอแดนมงนิดนึงค่ะประสบความสำเร็จเยอะเหมือนกันตั้งแต่ลงมือทำมาเป็นยังไงบ้างพี่มี่แบบว่า
ค่ะ
happy ขนาดไหน
ก็ดีใจนะคะที่แฟนนะคะแฟนนางงามแล้วก็ แม้กระทั่งแขกรับเชิญให้เกียรติมาค่ะแล้วก็ดีใจที่เรายังเป็นคนที่ทุกคนแบบมองว่ามาให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจขอบคุณมากๆ
การที่แบบเปลี่ยนผ่านยุคอะไรต่างๆมันมีผลกระทบกับคอนเทนต์อะไรของเราบ้างไหม
ไม่นะคะก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันนิดนึงเพราะว่าแฟนคลับแบบของแต่ละค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราทำตัวเป็นคนกลางแล้วเราก็
ค่ะ
ให้โอกาสทุกๆคนค่ะ
ก็คือพี่มี่สัมภาษณ์ได้แบบพี่มอสัมภาษณ์ทุกคน
ทุกคนเราได้ทุกคนอยู่แล้ว
ทุกคนและทุกเว
ทุกคนทุกเวแล้วก็ทุกอาชีพด้วยไม่ว่าจะเป็นอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังค่ะ
การที่พาตัวเองมาอยู่ในวงการนางงามอีกครั้งหนึ่งมันก็เสี่ยงกับดราม่าพี่มี่ต่อให้เราเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่นะกังวลไหมคะว่าเทปไหนสักเทปมันจะจุดทัวร์ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะเมื่อไม่นานมานี้ก็โดนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าในที่สุดแล้วเรามีเจตนาดีแล้วเราก็อยากจะนำเสนอหลากหลายมุมมองของทุกๆคนที่อยู่ในวงการนางงามอะค่ะก็ ต้องก็แอบซับน้ำตาตัวเองไปนิดนึงแล้ว
แนะนำได้แนะนำได้แต่อย่าแรง
ได้ไหมอะแนะนำได้
ฝากบอกอะไรหน่อยไหมครับฝากบอกทัวร์หน่อยได้ไหมอย่ามาบ่อยอย่ามาบ่อย
ไม่เป็นไร อย่าลงบ่อยได้ไหมคะตั้งใจทำนะคะไม่ได้อะไรเลย
หลังจากนี้ หลังจากนี้ต้องทำการบ้านหนักหรือ checklist อะไรเกี่ยวกับแขกรับเชิญ
คือจริงๆทีมงานเราคุณภาพอยู่แล้วค่ะแล้วก็ล้วนแล้วแต่ทุกคนทำด้วย passion แล้วก็รักในวงการนางงามค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆนี้ไม่ได้มองว่า เราเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะเราก็ให้โอกาสทุกๆคนแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็นี่คิดว่ามันก็คงเป็นคอนเทนต์อันนึงที่ก็เปิดใจหน่อยละกันค่ะ
นอกจากเป็นกรรมการเป็นคนสัมภาษณ์แล้วเป็นแม่สื่อได้ค่ะล่าสุดได้ข่าวมา น้องพิมพ์
ลูกสาวค่ะก็
เออ จริงไหมคะ
เราก็ อิ่มใจเนาะพอแบบเห็นคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ <laughs> หลังจากนั้นก็มีมาแบบมาขอมาให้เราแบบว่าช่วยจับคู่ให้หน่อยได้ไหมแล้วบอกว่าอุ้ยเราแบบเราทำเพราะว่านี่เป็นเพื่อนสนิทด้วยแล้วก็น้องด้วยค่ะ
มาเรื่อยๆสามารถเล่าจุดเริ่มต้นเล็กๆอะไรได้ไหมคะว่ากำเนิดขึ้นมาได้ยังไง
พูดได้ไหมอะคะพี่แอน
พูด เบาๆบอก
เอาเบาๆเหรอคะ
เออ
เพื่อนเราชื่นชอบน้องมานานมากแล้วค่ะแล้วก็อาจจะด้วย timing เขาไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วเราก็รู้หลากหลายปีแล้วค่ะเราก็เลยรู้ว่าแบบ ก็ลองดูหน่อยไหม ตอนแรกน้องก็แบบว่าคุยคนละเวเลยแม่หนูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าลองเปิดใจ ของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ จริงๆเราควรจะได้แบบอะไรจากเพื่อนเราบ้างเนาะ
แสดง
แต่เขา in love กันมากเลยตอนนี้เห็นแล้วมันไส้
ว่า แต่พอจุดติดแล้วเราก็รู้สึกว้าวไหมครับว่าตอนแรกเหมือนจะไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูจากสีหน้าทั้งคู่แล้วว่าเขาดูมีความสุขอะแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่ happy มากๆสำหรับเราแล้วค่ะ
ได้เมาส์กับพิมพ์ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
มีแต่ด่าค่ะมันลูกพิมพ์มันเยอะมากเลยลูกกำลังหวานอะไรขนาดนั้นเห็นแล้วรำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มี่คิดไหมครับว่าเขาจะมาลงเอยกันแบบว่าเป็นสิ่งที่ลงตัวที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราก็ไม่ได้จับแบบว่ามั่วๆจับเนาะเราก็ดู character ละเราก็ดูสไตล์
เออ
นี่จะแอบบอกอะไรให้ยังไม่เคยบอกใครเลยนะ
ว่า
ตอนเขาไปเดทแรกอะ
เออ
ไปด้วย
ว้าย
สามคน
ไปด้วยหรอ
ไปด้วยเชื่อป่ะเขาแต่งตัวเหมือนกัน สีเดียวกัน
โดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัด
โอ้
วัดแบบผ้าเหมือนกันสีเหมือนกันแบบแต่งตัวเหมือนกันมากคือรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบเธอได้แต่งงานกันนี่จะ
เออ
เอาเผยแพร่รูปนี้ให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบ
เออ
มันเหมือนเนื้อคู่อ่ะ
แต่จังหวะนั้นเป็นแค่ส่งนะคะหรือต้องนั่งอยู่ด้วย
นั่งอยู่ด้วย
นั่งอยู่ด้วยมันเป็นยังไงครับคุณแม่คนเดียวไม่เหงาเท่าสามคน
ก็งงปะเราวันก็คือแบบมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้แต่ก็ดีแต่ก็พูดแล้วว่า มาส่งแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของยูละ
ตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะไดเรกไปหาพี่เอมมี่พอแบบให้
แต่ว่า
โด
ช่วยแนะนำ
นเยอะอยู่โดนเยอะอยู่เราก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่อาชีพหลักของเรา
เออ
เรายังเป็นแบบว่าพิธีกรนักแสดงอยู่นักธุรกิจอยู่นะคะไม่ใช่แบบบริษัทจับคู่ แต่ก็ถ้ามีโอกาสถ้ามีจังหวะหรือแบบว่าเพราะตอนนี้ก็มีเพื่อนโสดหลายคนอยู่ค่ะ
อยากให้รุ่นน้องคนไหนได้ไปได้ดีไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ดีเนาะ in the end ก็ มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะถ้าเกิดเขาแบบเขาเข้ากันได้แล้วเขามีความสุขอะเขา happy อะอันนั้นก็ฟินสำหรับเราแล้ว
พอจะแย้มๆในคำนี้ดาราคนไหนที่อยากให้กู้ช่วยเพราะว่าอยากจะสมหวังความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แจ็ คกี้ชากาลีนมาหรือยัง
แจ็คกี้อ่ะแจ็คกี้ยังไม่มา
เออมีไหมมายัง
แจ็คกี้
เอาในสังกัดของพี่
แต่แจ็คกี้เขาสเปคเขาแบบเหออย่างเงี้ยคือเคยถามแล้วเราก็แจ็คมันเยอะไปอ่ะมันแบบจะไปหาจากไหนอะคนคนนี้
อ่ะชื่อสักคนได้ไหมคะเมาเมา
ชื่อใครเหรอคะก็มีคุณโย
ว้าว
เกิดก็ได้มีการแบบว่า
เออ
ซิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยบอกโอเคโอเคถ้าเดี๋ยวดูด้วยดูให้นะ
อ่า
เออแล้วมีเข้าตังหรือยังครับให้พี่โยเกิร์ตได้แบบทำความรู้จัก
ให้คุณโยเป็นคนพูดเองดีกว่าค่ะ
อ่าแต่คนนี้ต้องสกรีนหนักๆนะเออ
ยังไงดีอะ
แต่ว่าแบบว่าอาชีพแม่สื่อนี่คือไม่ได้รับอย่างเป็นทางการแน่นอน
ถ้าอยากจะหาใครสักคนหนึ่งอยากจะหาให้ผู้จัดการค่ะ
ว้าย แรงมาก
ผู้จัดการดิฉันเนี่ยค่ะค่ะค่ะ
เออ เออเอา
อะไร
ทำไมคะทำไมต้องหาผู้จัดการ
ทำไมคะเขาเหงาหรือว่าอยากเอา
ก็เขาสวยขนาดนี้เขาก็ควรมีคนดูแลจิตใจเข
เออ ใช่ไหม
อยา
า
เริ่ม
กเห็นพี่แอมเป็นฝั่งเป็นฝา
อยากเห็นพี่แอมเป็นฝั่งเป็นฝาแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขารวยมากอยู่แล้วทุกวันนี้
เออ เริ่ม วะ เริ่มมาเริ่มเลย
เขารวยสร้างบ้านใหญ่โต
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มองต้องมองกันทั้งหมด
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยเลิศจัง แล้วทำไมไม่มีแฟน
พี่มีกล้องนี้นะคะ
เลือกเยอะ
พี่มีกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
จริงเหรอ ไปกับผู้ชายกันดีกว่าแน่นอน
มีกล้องไหนอีกคะ ได้ค่ะกล้องกลางค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อ่ะตรงกลางเรียกเลย